สวัสดีค่ะ Laili shop นะคะ 10 โมงเช้าถึง 11 โมงนะคะ ชุดเซ็ตเสื้ออินโดนะคะ คอกลมมีซิปนะคะ แขนยาว แขนจ้ำ ความยาวของเสื้อนะคะอยู่ที่ 28 นิ้วนะคะ กางเกงนะคะ กางเกงเป็นเอวยางนะคะ เอวยืดได้ถึง 40 นิ้วนะคะ มีสีให้เลือกนะคะ ใครสนใจสีไหนนะคะ สามารถทักแชท Laili ได้นะคะ 0826451301 นะคะ ราคาชุดละ 380 บาทนะคะ มีสีให้เลือกนะคะ ที่ในหุ่นเป็นสีออกแดงเลือดหมูนะคะ ที่ยายลีโชว์นะคะ ส่วนอันนี้นะคะ สีเหลืองนะคะ สีเหลือง สีเหลืองออกน้ำตาลนะคะ แล้วก็สีน้ำเงินนะคะ สีน้ำเงิน สีเขียวนะคะ ราคาชุดละ 380 บาทนะคะ ใครสนใจสีไหนนะคะ สามารถทักแชท Laili นะคะ 0826451301 นะคะ ฝากกดติดตามช่อง YouTube Laili shop ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ